สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับหลักโหราศาสตร์ทางช่อง Sky Insight แห่งนี้ สำหรับเนื้อหาในตอนนี้ก็จะขอนำเสนอในหัวข้อว่าเกณฑ์โชคใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะศึกษาเรื่องการพยากรณ์จรนะครับ หรือว่าการวิเคราะห์ดวงจร เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ดวงชะตาหนึ่งจะถึงเกณฑ์โชคใหญ่ขึ้นมานะครับ มันจะเริ่มมาจากบทกวีนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ก็จะนำเสนอเป็นบทบทไปแล้วกันนะครับ เริ่มอย่างนี้นะครับ ฟิจะคำนวณโชคใหญ่ในชันษา ถ้าอสุรินถึงเสารา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้ เป็นโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ บทกลอนยังมีอีกนะครับ อันนี้ก็จะนำเสนอมาเป็นบทบทไปแล้วกันนะครับ บทแรกก็ว่าไว้อย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้มาดูความหมายคำว่าผิเนี่ยแปลว่าหากว่าแม้ว่าก็ได้นะครับ อสุรินหมายถึงดาวราหู8นะครับ เสาราก็คือดาวเสาร์ สุริยาก็อาทิตย์นะครับ ครูนี่ก็หมายถึงดาวพฤหัสนะครับ เพราะพฤหัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับอาชีพครู ครูบาอาจารย์อย่างนี้ นี่ก็ดาวเสาร์นะครับ อสุรา อสุรินนี่หมายถึงราหูนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาของกลอนบทแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตตัวอย่างสมมุติกัน ที่มาดูรายละเอียดนะครับ ดาวที่เกี่ยวข้องก็จะมีดาวเสาร์เดิมนะครับ สังเกตอยู่ในวงกลมด้านในนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขไทย ดาวเสาร์7ที่ราศีกัน แล้วก็ดาวพฤหัส5ที่ราศีมังกร ดาวราหู8ที่ราศีเมถุน ทั้งหมดนี้สมมุติขึ้นมานะครับ แล้วก็คัดเฉพาะดาวที่เกี่ยวข้อง ดาวที่ไม่เกี่ยวก็ไม่เอามาใส่ ที่ดู วรรคนี้นะครับถ้าอสุรินถึงเสาราก็คือราหูถึงเสานั่นเอง นะครับ ก็หมายถึงราหูจร ไปทับ เสาเดิม นะครับที่ราศีกันที่เป็นสีเขียวอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้เงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขต่อไปนะครับพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง ก็คือ อาทิตย์จรไปทับ พฤหัสเดิมนั่นเองที่ราศีมังกรสีดำเนี่ยนะครับ นี่เงื่อนไขที่2นะครับ ต่อมานะครับเงื่อนไขที่3เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้ ก็คือดาวเสาร์7นะครับ ที่ราศีธนูสีเหลืองเนี่ยเล็ง ดาวราหู8ที่ ราศีเมถุนสีม่วงนะครับ เสาจรไปเล็งราหูเดิมนะครับเงื่อนไขที่3ถ้าได้ครบทั้ง3เงื่อนไขเนี่ยถือว่ามีโชคใหญ่นะครับเกณฑ์โชคใหญ่ นี่นะครับ ทั้ง3จุดเข้าตำราโชคใหญ่ นั่นเอง ประเด็นต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีบางท่านสงสัยว่า ถ้ามันไม่ได้ครบทั้ง3เงื่อนไขเนี่ย แต่ว่ามันจะได้เพียงเงื่อนไขเดียวอย่างนี้นะครับ จะถือว่ามีโชคได้ไหมนะครับ เท่าที่ผมได้ติดตามมานะครับก็มันก็ มีโชคได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นผลดี กับเจ้าชะตาได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันจะไม่เข้ากับเกณฑ์โชคใหญ่ตามตำราเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับได้แค่นี้นะครับแค่ราหู8ราหูจรนะครับไปทับดาวเสาร์เดิม นะครับนี่ก็คือผลดีนะครับ เป็นผลดีเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรนะครับมักจะทำให้เกิดโชคลาภได้นะครับ ใครเจอแบบนี้อาจจะช่วงเวลานั้นเนี่ยสามารถที่จะ ลองซื้อ หวยซื้อลอตเตอรี่ก็ยังได้นะครับ เพราะ โอกาสที่จะมีโชคเนี่ย ก็มีอยู่ อาจจะเป็น อาทิตย์เข้าไปทับพฤหัสอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าดาวคู่นี้ก็เป็นคู่มิตรนะครับเจอกันเมื่อไหร่ก็จะเกิดผลดีนะครับ อีกกรณีนะครับก็คือดาวเสาร์ ไปเล็งราหู ดาวเสาร์7เสาร์จรเล็งราหูเดิมเนี่ยนะครับ ก็เกิดโชคขึ้นมาได้เช่นเดียวกันก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ ดวงกำลังดีแล้วแหละนะครับอันนี้ก็ขอใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าไม่ได้ครบทั้ง3เงื่อนไขโดยที่ได้เพียงเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเพียงเงื่อนไขเดียวเนี่ย ก็ถือว่ามีโชคได้เช่นกันนะครับ ต่อไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับอาจจะมีข้อสงสัยอย่างนี้นะครับว่าถ้าจำเป็นจะต้องเป็นมุมกุมมุมเล็งไหม นะครับ คำว่าถึงคำว่าต้องเนี่ยหมายถึง เป็นมุมกุมอย่างเดียวหรือไม่นะครับ ก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเท่าที่เห็นมาอาจจะเป็นมุมอื่นก็ได้นะครับ เช่น ถ้าเป็นดาวเสาร์กับราหูกระทบกันเข้าเนี่ย นะครับสามารถที่จะเป็นมุมอื่นเช่นมุมโยกมุมตรีโกณหรือมุม90มุมกุมมุมเล็งได้หมดเลยนะครับได้ทั้งมุมให้คุณให้โทษเลย แต่ถ้าเป็น พฤหัสกับอาทิตย์เนี่ยคู่นี้เนี่ยเท่าที่เห็นมันจะต้องเป็นมุมให้คุณนะครับมุมให้คุณก็จะเป็นมุมโยกมุมตรีโกณ รวมไปถึงมุมกุมกับมุมเล็ง นะครับต้องเป็นมุมอย่างนี้ ถ้าเป็นมุม90ก็จะ มันก็จะไม่ได้ส่งผลดีอะไรขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ที่ต้องเตือนกันก็คือ มุมต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราก็จำเป็นต้องเช็คองศาด้วย นะครับอย่าเห็นว่ามันเป็นราศีที่โยกกัน แล้วก็ใช่ นะครับเพราะบางทีเนี่ย ถ้าเรานับองศาจริงเนี่ยมันห่างจาก มุมโยกคือ60องศาไปเยอะอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะ ไม่เห็นผลของการโยกนั้น ต่อไปนะครับกลอนบทต่อไป พระเสาร์ต้องราหูท่านดูตรง อังคารคงเล็งศุกร์และสุริยา ถูกพฤหัสบดีมีลาภครัน นะครับนี่ก็เป็น บทที่2ต่อเนื่องกันมานะครับนี่ก็คือ อีก3เงื่อนไขนะครับ ที่ ถือว่าจะทำให้เกิดโชคขึ้นมา ดาวที่เกี่ยวข้องนะครับราหู8ในราศีตุลสมมุตินะครับอยู่ราศีอะไรก็ได้ไม่ได้บังคับราศีนะครับ ดาวพฤหัส5แล้วก็ดาว ศุกร์6นะครับ3ดวงที่เกี่ยวข้อง จุดแรกเลยครับพระเสาร์ต้องราหูก็คือหมายถึงเสาจรนะครับ โคจรเข้ามาในราศีตุล นะครับมาต้องราหู ในภาพก็คือมาทับดาวราหู8ที่ราศีตุลสีฟ้าเนี่ยนะครับ นี่จุดที่1เงื่อนไขที่1นะครับ เงื่อนไขต่อมา อังคารคงเล็งศุกร์อังคารเล็งศุกร์นะครับอังคารเลข3นะครับ อังคารจรเล็งศุกร์เดิม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่มิตรนะครับคงจำกันได้นะครับอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรอังคารเล็งศุกร์ เป็นผลดีนะตามตำราว่าอย่างนี้นะครับ ตามเงื่อนไขของเกณฑ์โชคใหญ่เนี่ยว่าอย่างนี้ เงื่อนไขที่3นะครับ และสุริยาถูกพฤหัสบดีมีลาภครัน อาทิตย์กับพฤหัสนะครับอาทิตย์เข้าไปทับดาวพฤหัส สามเงื่อนไขนะครับ ที่จะทำให้เกิดโชคใหญ่ เสาร์ ทับราหู อังคารเล็งศุกร์แล้วก็ อาทิตย์ ทับดาวพฤหัส นี่เป็นกลอนบทที่2นะครับ ต่อไปบทที่3นะครับ อันหนึ่งจันทร์ต้องรักในชันษา พฤหัสต้ององค์พระพุทธา พระพุทธเล็งจันทราโชคอุดม ลัคนา พุธ จันทร์นะครับ อันหนึ่งจันทร์ต้องรักในชันษานะครับจันทร์ต้องรัก จันทร์สองนะครับจันทร์จร มาต้องลัคนา เงื่อนไขแรกนะครับ ที่ราศีเมษนะครับ ต่อไป พฤหัสต้ององค์พระพุทธา พฤหัสเลข5นะครับพฤหัสจรต้องดาวพุธ4ที่ราศีสิงห์เนี่ยนะครับ แล้วก็พระพุธเล็งจันทราโชคอุดม ดาวพุธเข้ามาเล็งจันทร์ สามเงื่อนไขนะครับ ที่จะทำให้เกิดโชคขึ้นมาโชคใหญ่ พุธกับจันทร์นี่ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับ ก็เล็งกันก็เป็นผลดีนะครับมุมอื่นที่เป็นมุมให้คุณก็เป็นผลดีเช่นกัน ยังไม่จบนะครับยังมีต่อแต่ว่าในคลิปนี้ ก็คิดว่าคงพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะมีตอนต่อไปนะครับ ก็คอยติดตามได้นะครับถือว่าเป็นบทเรียนที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับสามารถทำให้เราเข้าใจ ในเรื่องการทำงานของ ดาวจร ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เท่าที่ ผมได้ติดตามตรวจสอบมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีอิทธิพลตามที่ว่าไว้จริงๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ที่ดีนะครับ รวมไปถึงท่านที่คอมเมนต์ต่างๆเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ